สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับ ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2566 นะครับ ตรงกับวันอังคาร หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ย ฟังแล้วอาจจะดูแรงสักนิดหนึ่ง แต่ก็ตรงไปตรงมา ให้หัวข้อว่าอย่างนี้นะครับ หมาตัวไหนที่เคยด้อยค่าวัคซีนที่เรามี ปั่นกระแสวัคซีนเทพเกินจริง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ตั้งคำถามก่อนเลยนะครับ คนไทยเนี่ย จำกันได้ไหมครับ ว่ามีนักการเมืองมีอินฟลูเอนเซอร์ และก็แนวร่วมในวงการแพทย์บางคนเนี่ยเคยออกมาปั่นกระแสวัคซีนเทพ วัคซีน mRNA เกินจริงจำได้ใช่ไหมครับ ปั่นกระแสไม่พอครับ ยังจะมาด้อยค่าวัคซีนที่เราจัดหาได้ในขณะนั้น ทั้งชิโนแวคและก็แอสตราเซเนกา จำได้ใช่ไหมครับ ประการที่1ครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทีมแพทย์ไทยยืนยันแล้วนะครับว่าวัคซีนทุกชนิด กันตายครับไม่ได้กันติด แต่ไอคนพวกนี้ก็หลับหูหลับตากล่าวหาให้ร้าย บางส่วนก็ไปเอา fake news มาเขย่าขวัญสังคมกัน กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะให้ไปซื้อเอาวัคซีนเทพให้ได้ ราวกับว่าเป็นเซลแมนขายวัคซีนเทพก็ไม่ปาน นี่เป็นประการที่1 ประการที่2ครับ มีนักการเมืองบางคนอย่างนายพิธาเนี่ย ถึงขนาดอวดฉลาดเลยนะครับ บอกว่าจะให้เอาวัคซีนแอสตราไปแลกกับวัคซีนเทพในอัตราส่วน 3:1 หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะมีวัคซีนเนี่ยมาฉีดให้คนไทยเรา จำนวนน้อยลงไป ก็จะเอานะครับ แต่ขอให้ได้เป็นวัคซีนเทพแค่นั้นเอง ทีมแพทย์ ทีมสาธารณสุขของไทยเนี่ยก็พยายามที่จะชี้แจง และก็ยืนยันถึงเรื่องความปลอดภัยของวัคซีนที่เรามีอยู่ และความเสี่ยงของวัคซีนทุกชนิด โดยเฉพาะวัคซีน mRNA ที่พยายามอธิบายแล้ว แต่ก็ไม่นำพากัน นี่เป็นประการที่2 ประการที่3ครับ คนพวกนี้เนี่ยยังจะอุตส่าห์สั่งสอนหมอด้วยนะครับ บูลลี่หมออีกต่างหาก อวดตัวราวกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นมายิ่งกว่าทีมแพทย์ซะอีก สังคมเนี่ยควรจะต้องจดจำพฤติกรรมของคนพวกนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย คนบางคนก็หลงเชื่อไม่ยอมฉีดวัคซีนที่เรามีอยู่ แล้วก็ติดโควิดเสียชีวิตไปก็มี คนพวกนี้มันไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลยครับ ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยหากนึกย้อนหลังแล้วรู้สึกละอายบ้างไหม รู้สึกทุเรศตัวเองกันบ้างไหมครับ ประการที่ 3 ครับ เพจที่ชื่อว่า Thailand Vision เนี่ยได้รายงานข่าวสารในแวดวงสาธารณสุขในต่างประเทศนะครับ แล้วเขาก็ระบุว่าเว็บไซต์ของสำนักงานกรมอนามัยรัฐฟลอริดา ได้ประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของ สถิติด้านความปลอดภัยของวัคซีนโดยพบว่ามีรายงานผู้รับการฉีดวัคซีน mRNA แล้วเกิดผลข้างเคียงเนี่ย มีปริมาณมากขึ้นหลายครั้งนะครับ จนเป็นที่น่าวิตกกังวลอย่างมากทางสำนักงานกรมอนามัยรัฐฟลอริดาบอกว่าพบสถิติการรายงานผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์ของวัคซีน จากการฉีดวัคซีน mRNA ในรัฐฟลอริดา โดยในปี 2564 เนี่ยมีจำนวนมากถึง 41,473 ครั้ง เรียกว่าเป็นสถิติที่พุ่งสูงขึ้นมาหลายสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับสถิติรายงานของ VAERS ของวัคซีนอื่นๆซึ่งมีอยู่ 2,466 ครั้งในปี 2563 และก็ในปี 2562 มีอยู่ 2,480 ครั้งด้วยกัน ส่วนข้อมูลสถิติของ VAERS เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในปี 2565 เนี่ยจะมีอยู่ 9,104 ครั้งซึ่งถือว่าสูงกว่าปกตินะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2563 และก็ปี 2562 ข้อมูลสถิติการรายงานผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์ของวัคซีนทั้งหมดเนี่ยนะครับ สำนักงานกรมอนามัยรัฐฟลอริดาได้ส่งข้อมูลไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA และก็ศูนย์ควบคุมโรคสหรัฐหรือว่า CDC เพื่อ ให้เกิดความโปร่งใสในการศึกษาในการประเมินผลและการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับภาวะความเสี่ยง ที่เกิดจากวัคซีน mRNA ที่ว่านี้แหละครับ สำนักงานกรมอนามัยรัฐฟลอริดาเนี่ยยังได้อ้างอิงเอกสารงานวิจัยจากเว็บไซต์สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐหรือว่า NIH ของกระทรวงสุขภาพและบริการมนุษย์สหรัฐนะครับที่ งานวิจัยนี้ระบุว่าการฉีดวัคซีน mRNA เนี่ยจะก่อให้เกิดภาวะความเสี่ยงหลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาวะเลือดแข็งตัวผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคหัวใจเฉียบพลัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก หรือแม้แต่กระทั่งโรค ไข้สมองอักเสบก็มีโอกาสเหมือนกัน ซึ่งจากสถิติของผู้รับการฉีดวัคซีน mRNA ปรากฏว่าทุกๆ 550 คนเนี่ยจะมีอยู่ 1 คนนะครับที่มีภาวะความเสี่ยงต่ออาการเหล่านี้ ซึ่งถือว่ามีระดับความเสี่ยงที่สูงมากเมื่อเทียบกับวัคซีนประเภทอื่นๆและที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยก็คือมีอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันซึ่งพบในกลุ่มผู้ฉีดวัคซีนหรือว่าผู้ที่ได้รับวัคซีน mRNA มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนอกจากนี้ครับ สำนักงานกรมอนามัยรัฐฟลอริดาเนี่ย ยังได้อ้างอิงผลการศึกษาวิจัยของนายแพทย์เจคอบ แดกเบริตจากสถาบันสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขของประเทศนอร์เวย์นะครับซึ่งเป็นการวิจัยภาวะลิ่มเลือดอุดตัน และก็ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ ซึ่ง เป็นผลมาจากการได้รับวัคซีน mRNA จากการศึกษาวิจัยเบื้องต้นเนี่ยก็พบหลักฐานในเชิงประจักษ์นะครับที่ชี้ให้เห็นว่าการรับ mRNA จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรค2โรคด้วยกันคือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันและโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยังต้องรอการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับแต่มันสะท้อนถึงความเสี่ยงของวัคซีน mRNA ที่ว่านี้ เป็นวัคซีนที่มีคนพยายามจะปั่นกระแสเกินจริง ยกยอปอปั้นวัคซีนเหล่านี้ ราวกับว่าเป็นยาเทวดาที่ไร้ที่ติยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ทั้งที่วัคซีนที่ได้มาตรฐานทุกชนิดเนี่ยก็ล้วนแต่กันตาย แล้วก็ไม่ได้กันติดด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ วัคซีนชิโนแวคก็ดี วัคซีนแอสตราเซเนกาก็ดี ล้วนแล้วแต่ป้องกันการติดโควิดได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น และช่วยลดความรุนแรงของอาการโควิดได้ดีทั้งนั้นแหละครับ มีการใช้กันอย่างแพร่หลายและก็ได้ผลดีเยี่ยมในหลายๆประเทศรวมทั้งในประเทศไทยด้วย แต่คนบางกลุ่มได้พยายามที่จะใช้ข้อมูลเนี่ยบิดเบือนตัดตอนโจมตีด้อยค่าแล้วก็เชิดชู วัคซีนยี่ห้อที่นักโทษหนีคดีเขาชื่นชมอยู่ ตอนนั้นเนี่ยนะครับในคอลัมน์นี้เนี่ยยังเคยเตือนไปแล้วว่าไม่ดูเลยนะครับว่าวัคซีนตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันยังไม่มีข้อมูลผลกระทบกับ DNA ในระยะยาวเลยนะครับ ชัดเจนครับว่ามีขบวนการพยายามด้อยค่าวัคซีนที่เรามีอยู่เพื่อทำลายความเชื่อมั่นของชาวบ้าน กะว่าจะสร้างความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิดโดยไม่ได้ใยดีกับชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นี่เป็นประการที่4ประการที่5ครับ ช่างน่าสมเพชเวทนาและก็น่าอนาจใจ เวลาในผ่านไปแล้วนะครับเมื่อเราผ่านวิกฤตโควิดมาได้เนี่ย คนบางกลุ่มที่เคยขัดแย้งขัดขาทุกวิถีทาง ที่เคยด้อยค่าวัคซีนที่เรามีปั่นกระแสวัคซีนเทพ ที่เคยดิสเครดิตการทำงานของทีมแพทย์และสาธารณสุขในตอนนั้นเนี่ย ถึงวันนี้ล้วนแล้วแต่หน้าด้านหน้ามึนทำเหมือนกับว่าตนเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมเช่นว่านี้มาก่อนเลย ประชาชนคนไทยครับเราจะต้องไม่ลืมพฤติกรรมมือไม่พายแล้วก็เอาเท้าราน้ำของคนพวกนี้นะครับอย่าปล่อยให้ใช้น้ำลายเน่าๆมาปากเก่งปากดีหาเสียงเพื่อหวังจะได้อำนาจรัฐแถมยังเหยียบย่ำคนที่เคยทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศฝ่าวิกฤตมาด้วยกันในยามยากลำบาก คนพวกนี้ ดูถูกคนไทยมากเหลือเกิน คงคิดว่าความจำสั้น แล้วก็จะเอาผลประโยชน์วิมานในอากาศฟาดหัว ก็พร้อมที่จะลืมทุกอย่างละกระมังครับ